นี่หนูหลงทาง เอ๋จ๋า คิลเลอร์ควีนอยู่ไหนคิลเลอร์ควีนอยู่ไหนฮ่อ เออในที่สุดก็เจอ คิลเลอร์ควีนโอ้เย่ ขอบคุณไล่ไล่เด้อ ไม่เป็นไรแค่ วันตัวมาโอ้โห เจอกันอีกแล้วเนี่ย คิระโยชิคาเงะ
ห้องปิ๊บ
คิลเลอร์ควีนอยู่ดีไหม ตอนนี้แกเป็นคิลเลอร์ควีน เบรนเซนยิกเนี่ยเฮ้ย เฮ้ยไอ้หนูลุงมีอะไรจะให้ ไม่ใช่ไอติมอุ่นใช่ไหมครับ มันคือห้วยสคูเอ้ยฮอนสคูเอ้ยฮอนโคเออ โอ้สุดยอดไปเลยพวกเขาไม่ได้จ่าย วันต่อมาอีกแล้วเหรอ
เออสวัสดีวันนี้มาทำงานเลยนะมีพนักงานใหม่มาด้วยใครก็ไม่รู้ดูเองดิไอ้สัส
กูสบายดีนะไอ้สัสอ้าอ้าอ้าเอ๊ะนี่เป็นคนเมื่อกี้นี้นี่ โอ้ยรถมาทำไมวะ บังเอิญเหมือนกันนะเนี่ย นี่ค่ะส่งเอกสาร รู้จับมือกันด้วยโอ้โหโอ้โห ได้เป็นผู้ชายเหรอ โอ้คุณแค่เอาเอาปิ่นมาเลยค่ะหลาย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 วันต่อมา คุย ยินดีด้วยนะ กีฬาอยู่ที่แค่นี้นี่ฉันเอาสเต็กเอ้ยเรียกสเต็กครับอันเอาคิลลี่ควีนมาด้วยนะไปได้ดัดด้วยเออ อ้าวว้า มีของขวัญมาด้วยว่ะ มีเค้กกินเค้กสิคิลลี่ควีน อืม ก็แดกให้หมดเลย ผมมีบางอย่างที่อยากบอกคุณมานานแล้ว ความรู้สึกที่เก็บคิดไว้ในใจ แต่ไม่เคยได้บอกคุณสักที คือว่ารักคุณ โอ้เรื่องที่หายมันก็ไม่ทำคิวอย่างนี้เลยวะมันก็ทำคิวอย่างนี้เถอะไม่มีเมียด้วยเมีย บ้าเอ้ยคิดไปวะ น่าขันใจยิบหาย เป็นไส้คิวแล้วเว้ย อาจจะติดเดือแหละ ไททันแล้วก็สองตอนทุนตอลิไอ้บ้าเอ้ยจบ จบจริงนะ จบดี เคจบเอ๊ะจะจบติดเหลืองวะโหมันจะโดนจริงไป